สวัสดีค่ะมาวันนี้ลาบหมูพี่น้องเอ,อ้ยจานลาบหมูนะะ <laughs> ด่วนกันก็ค่อนข้นางเฟซมากบางนึงคันหิวว่ามวันนี้ก็เป็นซีมันมือเธอ 对，宝会。 ก็ได้พอกันโดนนะ,นะน <c oughs> ้องนทังยูทูบเนาะพู้กองก็ไป่อยากพอดหอกว่าพู้กจองเกิจังธรรมดาไปดิม่จ <c oughs> ้ากราิยัจากินเขาเสียบุกเกา เคียมเคีย hmm, ก mm ับแพ่งหายอยู่เมื่อนนอ่ซัมเน่ลอยกัวเจ็หน่วยประมาณ150บาท Thế hàng đó chỉ kinh khuẩn lắm mà kia anh chơi <laughs> I'm not a deal. Detract from authority, reputation, or prestige. Eight with Mama? มาทำอะไรถ้าทำถอดมูให้เขามือเช้าลูกเบวร์ได้กินเบิร์ดแล้วแหะค่ะค่อยๆมาตามกินที่หลังคุณลังคนที่สงสัยนะลูกเบิไปซ้ายบอมากินน้ำนะฮะเอาบปกินน้ำข่อยเ,ลยลเร็วหลับเลิบน้องปังพูดละแพนเขาก็แล้วแล้ว สงสัยบอกว่าบอไม่ขอบไม่ขวบบอมอยู่จ้ายี่มข่อยกินเพิ่งกินก๋วยกีนน้ำข่อยเพิ่นกินขนมปังกินขนมปังทอดไข่ไปทันคอยกินอะไรพวก่อยกินจนแล้วละเพิ่นจังม่คอยมาคุยมานั่งคุยกับมูเจ้ามานั่งกินกับมูเจ้า tất cả các bạn có nhau không rồi hả? hm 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 xí hm hm nó นี่ค่าปา <c oughs> กพี่ลุก้อนถามเนาะกินเห็ดไร้รากินเบิร์ดบอสว่าติบะเบิร์ดเบิร์ดดอกค่า <c oughs> อือ ปลาเปิดเนีงไปให้เมืองมาแบบที่นี่เสียบตัวแล้ว Ừ. Cái gì ya. ¿Quién me da? Sự mắt em gần đầu hôm nay Phải Bảy khắp một ngày nữa Chính luôn đó, thêm buồn luôn แพงปนเนี่ยม่ค่ายิมหัวมัน้วก็เลยเนอสัสั ตัวเนี้ยกองหน่อยตัวเนี้ยหน่อยหน่อตัว <c> เ <oughs> <'s> <c oughs> นี้ยหน่อยค่ะแม่กิมอยู่เด้อกองสนิทกันเด้นะคะับกองเล็กหน่อยก็อิ่มย้อนอยู่ bắt đầu là cái gì rồi đầu chưa bắt đầu Bye bắt đầu Cái